สวัสดีค่ะ ก็พี่อัปเดตข้อมูลกับทางผู้บริหารนะคะ
ครับ ครับ
ก็ เนื่องจากว่าหุ้นเขาจะไม่ได้มี analyst meeting แล้วก็จะไม่ได้มี opp day เนาะแต่ว่าพี่ขออัปเดตข้อมูลหลัง
อืม
result ละกัน โดยโทนของตัวเลขที่เห็น
อืม
2 เดือนของ quarter 3ก็คือกรกฎาสิงหาเนี่ย โดยทิศทางรายได้ถือว่ายังคงมีโมเมนตัมการเติบโตได้ดีนะคะ ธุรกิจหลักของ AMARC เนี่ยคือบริการตรวจวิเคราะห์สินค้าพวกเกษตรอาหาร สัดส่วนรายได้ก็ประมาณราวๆสัก 90% ซึ่งโดยปกติ Q3 เนี่ยจะเป็น High Season ของธุรกิจนะคะ โดยทิศทางของปริมาณงาน แล้วก็มีรายได้งานโครงการเข้ามาเติมเนี่ย ก็ทำให้ธุรกิจนี้เนี่ยยังคงมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ อีกธุรกิจหนึ่งก็คือธุรกิจบริการตรวจสอบรับรองระบบหรือตัว IC เองเนี่ย เขามี backlog คงเหลือเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านนะคะ 80% จะถูกรับรู้ในครึ่งหลังปีนี้ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางของตัวรายได้บริการ IC เนี่ยก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่มีการเติบโตของรายได้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างเด่นนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยพี่มอง ตัว ผลการดำเนินงานใน quarter 3เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่มีกำไรดีที่สุดของปีนี้นะคะ แล้วก็มีการปรับกำไรสุทธิในปี 2024 เนี่ยขึ้น 24% นะคะ เป็น 25 ล้านจากเดิมที่คาดไว้ 20 ล้าน หลักๆเนี่ยก็คือสะท้อนในส่วนของตัว mix บริการรายได้ที่เกิดขึ้นจาก testing เนี่ยที่ดีกว่าเราคาด แล้วก็ผลบวกของต้นทุน แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ถือว่ามีการบริหารได้ดีนะคะ ก็ทำให้อัตราทำกำไรในปีนี้เนี่ยดีกว่าที่เราประมาณการไว้ ตามประมาณการใหม่ของปี 2024 เนี่ยกำไรจะเติบโตประมาณ 160% year on year นะ ก็ถือว่าเป็นการเติบโตได้ค่อนข้างสูงตามทิศทางรายได้ แล้วก็ฐานต่ำในปี 2023 นะคะ ส่วนปี 2025 กับ 26 เนี่ยยังคงตัวเลขกำไรไว้ก่อนนะคะ ปี 2025 เนี่ยก็คาดว่ากำไรน่าจะยังคงเติบโตต่อเนื่องอยู่ในระดับประมาณสัก 35% นะคะ โดยภาพรวมก็ยังคงชอบธุรกิจนี้นะคะ แล้วก็คำแนะนำยังคงเป็น buy target price ปี 2025 นะคะ 2.50 บาท ซึ่งประเมินด้วยวิธี DCF นะคะ WACC ที่ 6.5% ค่ะ
ครับก็ภาพรวมของ AMARC นะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่เป็นบวกนะครับ quarter 3น่าจะเป็น peak นะครับแล้วก็ภาพกำไรทั้งปีก็เติบโตสูงนะ 160% นะครับตรงนี้ใคร มองว่ามันเป็นหุ้นที่จะสร้างอัลฟาให้กับพอร์ตเราได้นะก็ลองจับตาดูนะครับเป็นช่วง ที่ราคาหุ้นมีโอกาสที่กลับตัวขึ้นนะตามสัญญาณของตัว earning แนวต้านนะครับสั้นๆเนี่ยบาท40นะครับแต่ว่ามีจุดเปราะบางนิดนึงก็คือราคาหุ้นมันเล่นต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ใครเข้าไปเก็งกำไรอาจจะมีจุดถอยนิดนึงแล้วกันบาท20ไม่ควรย่อหลุดนะครับแต่ถ้าเกิดเบรกบาท40ได้เนี่ยก็จะเป็นมวลตั้มที่เป็นบวกสำหรับตัว AMARC นะครับขอบคุณพี่ก้อยครับผม
สวัสดีค่ะ